สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับโดยเฉพาะท่านที่เป็นอสม อสสของกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ บอกแชร์ กันไปเรื่อยนะครับคลิปนี้ มีข่าวด่วนมาถึงอสมอสสทั่วประเทศครับเรื่องอะไรครับชมคลิปครับ เป็นข่าวด่วนจาก สมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ คือเนื่องจากวันที่ หลังวันที่27นี้นะครับ การสมัครชกสอสมก็คงจะต้องเป็นไปตามระเบียบของสมาคมนะครับ แต่ก่อนวันที่27นะครับก่อนวันที่27นี้ มีบทเฉพาะการให้ ทำได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนอสมและก็อสสที่ยังไม่ได้สมัครสมาคม ฌาปนกิจสมัครนะครับเพื่อสิทธิประโยชน์เพื่อ ลูกเพื่อหลานต่อไปหาก วันหน้าอสมไม่อยู่ ลูกหลานหรือว่าทายาทก็จะได้รับเงินสงเคราะห์จากเพื่อนคนละ50 สตางค์นะครับ ถ้าหากว่าอสมสมัครครบล้านคนทายาทก็จะได้ถึง 500,000 นะครับตอนนี้ สมัครไปหลายแสนนะครับ7 แสนกว่าแล้วนะครับ อ้าวประชาสัมพันธ์เข้าเนื้อเรื่องเลยเพื่อไม่เสียเวลาอสมและก็อสสท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครนะครับรีบสมัคร ก่อนวันที่27นะครับคือให้ใบสมัครไปถึงสมาคมก่อนวันที่27กรอกใบสมัครง่ายมากครับ 1. ส่งใบสมัครกรอกใบสมัครเพียงใบเดียวจบเลยครับ แล้วก็ กรอกใบยินยอมให้หักเงินบัญชีธนาคารที่เรารับค่าบริการนั่นแหละครับกรอกเพียง2ใบนะครับก็ส่งที่เจ้าหน้าที่รพสตของท่าน นะครับ ทีนี้เจ้าหน้าที่รพสตของท่านก็จะดำเนินการเป็นธุระส่งต่อไปยังสมาคม เพื่อ ส่งใบสมัครให้ถึงสมาคมก่อนวันที่27พอใบสมัครถึงสมาคมปั๊บเขาจะรับเป็นสมาชิกทันทีและก็คุ้มครองทันทีหลังจากนั้นหลังจากใบสมัครถึงสมาคมคุ้มครองทันทีครับหากมีการเสียชีวิตนะครับส่งแค่2ใบนะครับ รายละเอียดติดต่อที่เจ้าหน้าที่รพสตของท่านนะครับ ถ้าหากว่าท่านเป็นอสมของโรงพยาบาลอำเภอก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ผู้ทำงานร่วมกับท่านนั่นแหละครับ ถ้าหากว่าท่านเป็นอสสก็ติดต่อหมอสำนักอนามัยของท่านนะครับ กรอกใบสมัครที่รพสตเขาจะดาวน์โหลดใบสมัครให้ครับกรอกใบสมัคร1ใบ กรอกรายละเอียดให้ถูกต้องครับ แล้วก็กรอก ใบยินยอมให้หักเงินจากบัญชีธนาคาร ค่าบริการของท่านนั่นแหละครับกรอก2ใบที่เหลือเจ้าหน้าที่รพสตเขาจะเป็นธุระให้ หลักฐานอื่นๆที่จะเกี่ยวข้องก็คือ บัญชีเงินฝากถ่ายหน้าถ่ายสำเนาเลย บัญชีเงินฝากที่ให้หัก ที่ให้หัก เงินนะครับ ถ่ายเลขที่หน้าที่เลขที่บัญชีทีนี้รายละเอียดของผู้รับผลประโยชน์ก็ขอ สำเนาบัตรสำเนาทะเบียนบ้านถ่ายเอกสารเลยครับแล้วก็ถ่ายบัญชีของผู้รับผลประโยชน์แค่นี้ครับถ้ามีหลายคนก็ถ่ายหลายคนแนบเข้าไปเซ็นชื่อ สำเนาถูกต้องด้วยแล้วก็เซ็นชื่อใบสมัครให้ครบที่เหลือก็ให้เจ้าหน้าที่รพ.สต.เซ็นเป็นพยานนะครับเสร็จแล้ว เพื่อความ อยากจะให้ ใบสมัครนี้มันส่งถึงสมาคมก่อนวันที่27นะครับเพราะว่ามันเป็นบทเฉพาะกาล เดี๋ยวหลังวันที่27จะเล่าให้ฟังว่า มันเป็นอะไรหลังวันที่27มันไม่ดียังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีนี้พอท่าน ส่งใบสมัครกับเจ้าหน้าที่ของท่านแล้วนะครับ ขอร้องให้เจ้าหน้าที่ทำให้เลยแบบนี้ ก็ให้เจ้าหน้าที่รพ.สต.ของท่านหรือสำนักอนามัยของท่านหรือโรงพยาบาลของท่านนะครับ เอาส่วนของที่เป็นใบสมัครนะครับพร้อมด้วยเอกสารผู้รับผลประโยชน์นะครับใบสมัครกับผู้รับผลประโยชน์แล้วก็ใส่ซองแล้วครับรวบรวมกันรพ.สต.ส่งตรงไปยังสมาคมได้เลยครับใส่ซองรวมกันเลยแล้วก็ถ่ายรูปไปด้วย ใส่ซองรวมกันปุ๊บแล้วก็ปิดซองแล้วก็ นี่ครับส่งไปสมาคมตามนี้เลยแล้วก็ถ่ายรูปไปด้วย เสร็จแล้วก็ส่งรถเคอรี่ไปเลยครับส่งรถเคอรี่ไปเลย เพื่อจะถึงสมาคมก่อนวันที่27เสร็จแล้ว พอส่งรถเคอรี่ไปสักวันสองวันก็โทรสอบถามว่าใบสมัครถึงหรือยัง นะครับตามเบอร์โทรที่โชว์ในคลิปนี้นะครับ ทีนี้ข้อดีคืออะไรครับทีนี้ข้อดีคืออย่างนี้นะครับ ถ้าหากว่าใบสมัครเราไปถึงสมาคมก่อนวันที่27นี่ ทันทีที่ใบสมัครถึงสมาคมสมาคมรับใบสมัครแล้วจะคุ้มครองทันทีแม้ว่าจะยังไม่หักเงินหากเสียชีวิตจ่ายเลยนะครับข้อที่1ข้อที่2ไม่ต้องเสียค่าสมัคร100 บาทนะครับ ข้อที่3ไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์นะครับอันนี้ รีบๆนะครับก็ขอความร่วมมือเจ้าหน้าที่รพ.สต.เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเป็นธุระให้อสม.อสส.ด้วยนะครับก็ เมื่อเขาส่งใบสมัคร เจ้าหน้าที่ก็ รวบรวมใบสมัครพร้อมหลักฐาน ที่เกี่ยวข้องกับผู้รับผลประโยชน์เอาใส่ซองเลยเย็บเป็นชุดๆไปเลยส่งเคอรี่ ส่วน ใบยินยอมไม่หักเงินธนาคารธกส.นะครับ ใบยินยอมนะครับของผู้สมัครแต่ละคนพร้อมใบรายชื่อใบขวางนะครับดาวน์โหลดได้ที่ เว็บไซต์สมาคมธกสนะครับใบขวางกับจะมีรายชื่อผู้สมัครเรียง ไปเลยแล้วก็ใบยินยอมให้เจ้าหน้าที่ส่งธนาคารธกสสาขาใกล้บ้านที่ให้หักเงินนั่นแหละครับสาขาที่เขาเปิดบัญชีค่าบริการนะครับ ใบยินยอมให้หักเงินบัญชีธนาคารกับใบรายชื่อทั้งหมดใบขวาง ใบสรุปรายชื่อผู้สมัคร ให้เอาไปส่งที่ธนาคารธกสให้ด้วยนะครับก็จะเป็นประโยชน์แก่อสมนะครับ ทีนี้มาดู หลังวันที่27ทีนี้ใครสมัครหลังวันที่27หลังวันที่27จะเป็นการสมัครตามระเบียบ คือไม่มีบทเฉพาะกาลแล้ว คือจะต้อง1ครับต้องมีใบรับรองแพทย์ จากสถานพยาบาลของรัฐเท่านั้นนะครับประกอบกับใบสมัครนะครับ2เสียค่าสมัคร100 บาทนะครับ3ความเป็นสมาชิกจะสมบูรณ์หลังจากคณะกรรมการ สมาคม รับรองแล้ว30 วันนะครับ หากเสียชีวิตก่อน30 วันจะไม่ได้รับสิทธิ์เห็นไหมครับ คือถ้าเราสมัครหลังวันที่27นี้ใบสมัครไปถึงก็ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับเขาจะต้องเอาใบสมัครนั้นเข้าที่ประชุมในแต่ละเดือนก่อนที่ประชุมรับรองว่าเป็นสมาชิกแล้ว นอกจากจะ รับรองเป็นสมาชิกแล้วต้องมีระยะเวลารอคอยถึง30 วันผ่าน30 วันไปก่อนจึงจะ สามารถรับรอง ได้รับสิทธิประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝาก ทุกคนทุกท่านที่ได้ยินคลิปนี้ได้ฟังคลิปนี้นะครับบอกกันต่อๆไปแชร์กันต่อๆไปแล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ของท่านนะครับเพื่อเขียนใบสมัครเขียนใบยินยอมให้หักเงิน ใบสมัครพร้อมหลักฐานการรับผลประโยชน์ ของผู้รับผลประโยชน์ เจ้าหน้าที่รพ.สต.รวบรวมส่งในซองนะครับจ่าหน้าซองถึงสมาคมเลยส่งกับรถเคอรี่ไปยังสมาคมเลยส่วนใบยินยอมให้หักเงินธนาคารกับใบรายชื่อ สรุปทั้งหมดว่าสมัครกี่คนในรอบนี้ ก็ให้เจ้าหน้าที่รพ.สต.นำส่ง ธนาคารธกส.เลยครับ นี่ครับวิธีทำแบบนี้นะครับ ส่วนใบสมัครพร้อมหลักฐานการรับผลประโยชน์ของผู้รับผลประโยชน์ก็ส่งไปนี่ตาม ที่อยู่ที่ปรากฏตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ส่งไปยังสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านแห่งประเทศไทย บรรทัดต่อมาพิมพ์เขียนว่าชั้น 2 กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขเลขที่ 88/44 หมู่ 4 ซอยสาธารณสุข 8 ถนนติวานนท์ตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีรหัสไปรษณีย์ 11000 ครับ เมื่อเราส่งใบสมัครไปสักวัน2วันก็โทรเช็คครับว่าใบสมัครไปถึงหรือยัง ตามเบอร์โทร3เบอร์นี้ครับเบอร์ไหนก็ได้ แล้วก็โทรวันจันทร์ถึงศุกร์ด้วยนะครับเวลา 08.30 น. ถึง 16.30 น.ครับคลิปนี้แชร์กันต่อไปเรื่อยนะครับสำหรับอสม.อสสทุกคนทุกท่านแล้วก็ไปบอกเจ้าหน้าที่ของท่านด้วยให้ดูคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ